ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบกันกับบรรยากาศตอนสวยๆพี่น้อง อยู่ที่เมืองแปกแขวงเชียงขวาง เขตอากาศหนาวพี่น้องทางเขตภาคเหนือของสปป.ลาว มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส มายามบ้านเกิด แล้วก็สิพาพี่พาน้อง มาชมบรรยากาศ อยู่ที่บ้านเกิดของตนเองเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะ ของแขวงเชียงขวาง เราจะพาพี่น้อง มาชมเบิ่ง เครื่องบินพี่น้อง ที่เพิ่นได้ เอิ้นว่าหมดอายุการนำใช้แล้ว เขาเจ้าได้เอามาโชว์ไว้อยู่ที่สวนสาธารณะเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เป็นเครื่องบินสู้รบ รุ่นเก่าพี่น้อง ก็มีอยู่สามลำ อือพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ว่า เขาเจ้าก็มาเที่ยวชม มาเบิ่งบรรยากาศ นี่ถือว่าเป็น นี่พี่น้อง เป็นเรือบินสู้รบจากอดีตสหภาพโซเวียต หรือว่าสสสส ชนิด เอ็ม เอช มิก ยี่สิบเอ็ดเนาะ ปีผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า มาประจำการอยู่สปปปปลาวเนาะเดือนเมษา ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจนถึงเดือนกุมภาปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถือว่าหมด อายุการนำใช้ เพิ่นก็ได้เอามาโชว์ นี่พี่น้องนะ มาเบิ่งพี่น้อง เป็นบรรยากาศอ้อมๆรอบตัวเมือง นี่เป็นคันแรกพี่น้องเลย คันแรก เป็นเรือบิน ฝึกแอบสู้รบ จากอดีตสหภาพโซเวียต นะ สนิท มันอย่างอันนี้ เป็นภาษารัสเซียบ่เนาะอ่านบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย ปีผลิตปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ประจำการอยู่สปปลาวเดือนกรกฎปีหนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบเจ็ด เดือนตุลาสองพันยี่สิบนะ อันนี้เป็นคันแรกพี่น้อง คันแรกคันทำอิฐ นี่ถือว่าเป็นคันที่สอง คันที่สองไปเบิ่งว่าเป็นแม่นรุ่นใด แล้วก็ปีผลิตปีใดประจำการอยู่ ลาวปีใดนะ
ขึ้นทางนี้ มันสู้พรไป
นี่ถือว่าเป็นเครื่องบินสู้รบ จากอดีตสหภาพโซเวียต สนิทนี่คือกันปีผลิตมันปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นี่ประจำการแม่น อยู่สปปลาวเดือนเมษายนหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงเดือนกุมภาพันธ์หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไปวันนี้เราไปเบิ่งคันที่สาม เป็นรุ่นใด เราไปเบิ่งกันเนาะ เออคันที่สามอันนี้ก็เป็นเรือบินสู้รบจากอดีตสหภาพโซเวียตคือกัน สนิทคือกันพี่น้องปีผลิตปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกอันนี้ประจำการอยู่สปปลาวก็เดือนเมษายนหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดถึง เดือนตุลาปีสองพัน นี่อาจจะต้องแสงเด้อพี่น้องอากาศก็เย็นเย็น ลมพัดนะ เบิ่งให้เบิ่งหอมๆตัวเครื่องบิน เป็นส่วนหางพี่น้อง ส่วนหาง สวยงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งส่วนหางคันนี้เป็นอะไร อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องบินสู้รบรุ่นเก่าพี่น้อง บ่สามารถนำใช้ได้แล้ว ก็ถือว่าเพิ่นได้เอามาโชว์ไว้ให้บรรดาแขก แล้วก็ลูกๆหลานๆได้เบิ่งได้ชมว่าอยู่ในสมัยก่อน มันมีเครื่องบินสู้รบยี่ห้อใดนะประเภทใดเอาสำหรับบรรยากาศนี้ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเพียงส่ำนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี